ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับบ่ายนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวสตาร์กับฮานอยทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองนำกันว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นสิแม่นตัวใดเมื่อวานนี้ก็เข้าดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ ลาวสตาร์เกือบแตกสามตัวนะคะ แต่ว่าหลายท่านหลายคนก็ได้สองตัวไปอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมือนี้สิเป็นยังไงมือนี้มีลาวสตาร์ของสองสำนักคือของพ่อพุ่มก็ของ ของโอ้ยบ่แม่นของพ่อพุ่มของ เอ่อ เอฟ ซี ขอนแก่น ของลุงหมานนะคะ มีสองสำนักเนาะค่ะเนาะแต่ว่าฮานอยนะมีของอาจารย์ธวัชชัยมีของอาจารย์สมยศมีของลุงหมาน มีของพ่อพุ่มมีของเซียนหนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเมืองนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทาง ฮานอยสำหรับมื้อนี้ ท่านผู้ชมสิมักนำบ่นะคะ ตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปเมืองนำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเริ่มต้นที่ลาวสตาร์ของลุงหมานก่อนเนาะค่ะเนาะ ลาวสตาร์ของลุงหมานมื้อนี้ เพิ่นให้วิ่งรูดที่สองกับสามเนาะค่ะเนาะตัวชุดวิ่งของเพิ่นก็มีสอง สาม สี่ หก เจ็ด ตัวจับคู่มีสอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง สาม สอง หก สาม หก สาม เจ็ด สอง เก้า สาม เก้าเนาะค่ะเนาะอันนี้คือลาวสตาร์ของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือลาวสตาร์ของลุงหมานเดี๋ยวอีกสำนักหนึ่ง เป็นลาวสตาร์ของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นหมู่บ้านนี่ เข้าตัวรูดตัววิ่งคือหนึ่งสามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิเป็นยังไงไปมือนำกันแต่ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่น ตรงกันกับของ ตรงกับของไผ ตรงกับของเอ่อ อาจารย์วิชัยนะคะ อาจารย์วิชัย เจ็ดศูนย์สี่ กับศูนย์สี่ตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าแอดบ่ได้เขียนให้ท่านผู้ชมจำเอาเลยตรงกับของ เอฟ ซี ขอนแก่นนี่คือลาวสตาร์นะคะวิ่งรูดที่แปดกับสี่ วิ่งรูดที่แปดกับสี่ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้ชุดเจาะมามีแปดเก้า แปดสี่ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์สี่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวสตาร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทาง ฮานอยของ เซียนหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเซียนหนึ่งเจ็ดเก้าบอกว่าชุดวิน ชุดวิ่งชุดลูด สี่ห้าศูนย์แปดนะคะ ตัวเลขที่เพิ่นเจาะให้ก็มี สี่หก สี่สอง สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าสาม ห้าแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์ หก ศูนย์สาม แปดสามแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะต่อไปเป็นสำนักของพ่อพรมค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อพรมก็ให้ เมื่อวานนี้เข้าสามน้อยมื้อนี้สิเข้าจักน้อยท่านผู้ชมพิจารณาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อเลขหลักของเพิ่นก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เลขจับคู่เพิ่นศูนย์หนึ่งสองสาม เลข จับคู่ มีหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าเนาะค่ะเนาะ แต่ละหลักก็มีห้าตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะห้ากับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เนาะค่ะเนาะเลขที่เพิ่นให้ระวังคือแปดสองห้า หกสามนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นฮานอยของอาจารย์ธวัชชัยนะคะอาจารย์ธวัชชัยให้หน่อยๆแขนๆมาแปดชุดนะคะ วิ่งรูดที่สามกับเจ็ดนะคะ มีสามเจ็ดสามสองสามเก้าสามแปด เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะคะ ส่วนอาจารย์สมยศนะคะ อาจารย์สมยศ ให้บนล่าง สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะค่ะเนาะสามตัวคือเจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หกนะคะเลขสองตัวสี่หนึ่งเน้นสี่หกเน้น สี่ห้าสี่เจ็ดเบา ห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ด ห้าสาม แล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ธวัชชัยกับอาจารย์สมยศค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ ต่อไป เป็นตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะ ลุงหมานให้ชุด แยกมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อฮานอยของลุงหมานจะมีเฉพาะกิจ เอาให้ท่านผู้ชมเห็นตัวใหญ่ๆเลย เฉพาะกิจ ชุดวินของเพิ่นมีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เอ่อ ชุดเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นมีหนึ่งกับสองเนาะค่ะเนาะ จับคู่กะเพิ่นจับคู่ให้มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดท่านผู้ชมสิ จับเอาหลายกว่านั้นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะตามชุดวินนั่นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเฉพาะกิจเด้อค่ะเด้อ ต่อไป เป็น พิเศษ พิเศษชุดวินก็จะอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสาม สี่ห้านะคะ ตัวรูดตัววิ่งคือสี่กับห้า ชุดเจาะคือสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ต่อไปปกติปกติชุดวินสองสามห้าหกเจ็ด ตัวรูดตัววิ่งคือหกกับเจ็ด ชุดเจาะหกสองหกสาม เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ อ่าต่อไป วี ไอ พี วี ไอ พี ชุดวินอยู่ที่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขวิ่งคือแปดกับเก้า ชุดเจาะก็คือ สี่ เอ้ย แปด สี่ แปด ห้า เก้า สี่ เก้า ห้า เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานให้มาเลยสี่น้อยนะคะ นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยก็ได้นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักก็มีตามที่ผู้ชมเห็นนี่เนาะค่ะเนาะก็คอยท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน นำไปพิจารณานำไปคัดกรอง นำไปคัดคักๆให้เหลือหน่อยชุดลงนะคะเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทาง บ่หลายตัวก็บ่เปลืองเงินเงินทองของหายากค่ะท่านผู้ชมค่ะคัดกรองคักๆนะคะ จังถ้าได้ก็คือได้พอสมควรถ้าบ่ได้ ก็คือบ่เสียหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สรุปตัวเลขแนวทางฮานอยทุกสำนัก กับลาวพัฒนา ไอ้บ่แม่นกับลาวสตาร์เนาะค่ะเนาะขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ กับลาวสตาร์ลาวพัฒนาลาว ลาวสตาร์ กับฮานอยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากอย่าลืมแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ